ตอนนี้ขอจบงานครับ เสร็จแล้ว เหรียญ มือแม่ผมกับเท้าแม่ผม เสร็จแล้วครับ ทำไมมันเป็นเส้นนะ ผมไม่ได้ เนี่ยเป็นเส้นมา2เหรียญละ โอเคครับ ที่ทำเร็วน้องผมไม่ได้ฟิกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพวกคุณเอาเป็นเส้นนี้ผมต้องทำใหม่เลยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ไม่ได้ฟิกอะไรนะครับ เหรียญเนี่ย ได้แค่มือแม่ผมแล้วก็เท้าแม่ผมอย่าให้ดูเท้า โอ้ยเรซินยังไม่ได้เสด็จดีผมอะ นี่ครับเท้า แม่ผม โอเคครับ อย่าให้มันเสด็จเรซินก่อน ผมจะเข้าเครื่องเตรียมน้ำแล้ว เครื่องปั่น โอเคครับ เล่นเกมไปด้วยคอยดูเที่ยงคืนแล้ว ยังไงสั่งงานมานะครับ ราคาคุยกันนะครับ อันนี้มี support ด้วยผมเป็นแกะ support โอเคครับ จบงานแล้ว อันนี้เคอร์บิกรุ่นเก่ากึก <laughs> กี่ปีแล้วเนี่ย โอเคครับผมกันฝุ่นกันเดี๋ยวเข้าเลยเส้น โอ้โห เครื่องเส้นไม่ได้แตะเลยอะ วางกัน กันฝุ่นก่อน เดี๋ยว พาเสด็จเรซินมาปิดเครื่องก่อนผม พักได้แล้ว แฟลชไดรฟ์นี่ร้อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวมากลั่นน้ำสะอาดกัน ผมเรซินล้างน้ำสะอาดนะครับ ก็เลยประหยัดไม่ได้ยุ่งกับสารเคมีตัว TPU งั้นเหม็นอีก ถ้าเกิดเป็นเรซินตัวธรรมดาตัวละ 500-600 ก็ ต้องไปล้าง TPU อีก จากน้ำเปล่าก็ต้องเปลี่ยนเป็น TPU อันนี้เป็นเรซินล้างน้ำก็เลยสบายหน่อย เราจะล้างให้สะอาดเมื่อไหร่ เพราะน้ำเปล่าเราใช้อยู่แล้ว โอเคครับแรกผมจะซื้อเรซินพืชนะ แต่ตังค์ไม่ถึง ขวดพันขึ้นนะ มันจะประหยัด มันจะปลอดภัยขึ้นอีก โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ คอยสักพักหนึ่ง ไปแล้ว อยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ สนใจงานติดต่อมานะครับ จะหลับ